อ้าวสวัสดีครับมื้อนี้พามาเลี้ยงควายครับผมเบิ่งควายคือหลายแท้มื้อนี้ เอาหม่องใดมีหญ้าก็หากินหม่องหันละบาดนี้เอา พาพี่น้องมาเลี้ยงควายนะครับเด้อมื้อนี้เอาปาที่นี่เฮา บ่มีหยังแล้วบาดนี้ พาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้ว งานก็เฮ็ด ปาดควายพ่อใหญ่เราคือหลายแท้ มีแต่ตัวพี่ๆตัวใหญ่ๆ อ้วนๆจ้ำม่ำทุกตัว เป็นยามแล้งนะครับ หญ้าหากินยาก อ้วน เพิ่งปล่อยออกจากคอกมากันย่างลุยกันเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ มาเลี้ยงควายด้วยกันนะครับวันนี้ แล้วก็สิไล่ออกไปเลี้ยงอยู่ทุ่งพุ่นแล้วครับตอนนี้ปล่อยออกจากคอกเนี่ยคอก คอกเราอยู่ทั้งพี่ครับ ปล่อยออกมาแล้วยังบ่ได้ไปไสเลยย่างวนอยู่แถวนี้แหละ ขับสวนอยู่ เจ้าของเรายังบ่ออกมา มีแต่ตัวอ้วนๆจ้ำม่ำ นี่แหละครับรถแมคโครก็เฮ็ดงานอยู่นี่แหละอยู่ข้างหมู่เฮ็ดงานนี่แหละพอดีเราปล่อยควายออกมากันเลย เอาจักหน่อยกันนะว่าซั่น อ่าบ่เฮาบ่เฮา ไปไปไล่ควายลงไปเลี้ยงพุ่นน่ะเออ เอาเอาไปเลี้ยงทางไหนครับ ไปอ๋อเลี้ยงเลาะน้ำนี่แหละวะติ ไปพุ่นไปไล่ควายลงไปเลี้ยงพุ่นน่ะมาเฮาคนหยัง ไปแล้วไปไปไปลงทงลงทง อยู่นี่มีหญ้าพอได้เล่มนะครับเพิ่นก็เล่มก็เลาะไปธรรมดาละ จักโตละตาเนี่ยพ่อเศร้าสามสิบบ่นี่
สามสิบกว่านี่ล่ะ
สามสิบกว่า
หอดบ่หอดบ่จักว่ามีเท่าไหร่
<laughs>
กาประมาณเอา
กะประมาณเอาว่าที่นับบ่ถ้วน
อยู่ว่าหัน เสียไปอยู่ ตำบลดอนเงินเครื่องเดียน
อืมมันหลงไปพุ่นน่ะ
มันหลงค่อยถึกค่อยเช็ดหน่อย ไปน้ำแม่เซิง
อืม เขาเจ้าต้อนขึ้นมาให้ติคือจังได
ว่าแล้วเขาเจ้าเลี้ยงไว้
โอ้
เขาเจ้าผู้ใหญ่บ้านผูกเลี้ยงไว้ ได้เสียเงินเนี่ยเขาเจ้าอยู่ว่าโอ้ยเสียอะไรก็ได้เสียเด้อ
<laughs> เสียอะไรก็เสียตัวครับครับ
เขาเจ้าเราสองพัน
ใครอยู่ยังได้ขึ้นอยู่
เออยังว่าได้ขึ้นโตขึ้นนี่ตลอด
ครับ จักบาทก็ยอมเสียตัวเนาะ
เลี้ยงยังดีไปแล้วเจ้าว่าจะขายปันกันไม่ได้ไม่เจ้าของ
<laughs> คันบ่มีเจ้าของจักเทื่อหลายว่าติ
ล่าแล้ว
อืมว่ามันก็ไปไกลเนาะตำบลดอนเงินพุ่นเนาะ
รุ่นบ้องๆนี่ไปน้ำ
อืม
แม่เสี่ยงมาหอบบอกไปน้ำเขาหลาดได้มาห่วงแล้วบัด
ครับ เฮ้ย ไปบ่ห่วงคอกห่วงฝูงเลย
หลงแล้วบัด
ครับ
เออให้เจ้าประกาศจนล่าแล้วจะให้เจ้าขายปันกันเนาะจนเขาจะว่า
ครับ มันก็อยู่คนละตำบลเนาะก็บ่ได้ยินเสียงประกาศแล้ว
มวยไป แล้วก็ตำบลตำบลว่าไง
ครับ
อ้าวแต่โอ้ยกล้วยเขาบ่เห็นตัวนึงตัวไปเบิ่งแม่นอีหลี
<laughs> ไปเบิ่งอยู่พุ่นแม่นอีหลีว่าติ ไปแล้วไปแล้วลงทงไข่แน่เนาะน้ำออกจากหนองไปหญ้าทั้งล่างก็สิงามอยู่ติเนาะ
กินเที่ยงแน่งานนี้
ครับ
ว่าไปไปละ
แต่ว่าก็มีแต่ตัวพี่ๆได้ล่ะ
อ่าใครอยู่
ครับ
บ่จอยจะงานยังหิงแบบไหน
ครับ
แรงมากก็เต็มเต็มเต็มเลย
แม่นสวงเต็มสุโตอยู่
ไอ้ไรมา ไปไปไป
หาตอน
ไปไป
ควายลงทงเฮา
ลงลงทงยังสบายไป
ลงทุ่งลงท่าหากินหญ้าน้ำทงน้ำท่าเพิ่นจังมีแต่หญ้างาม
ไอ้ตะวันน้ำมือน้ำหนองปล่อยลงไป
ครับน้ำหนองปล่อยลงไปวังหันนี่แล้ว
ไปจะไป โยนห้องเลี้ยงนะมัน
เฮ้ยสำบายบ่อึดแต่หม่องนอนน้ำ
เอาช่วยมาอย่างนี้
โอ้ยหลาย มาบอกคนเก็บผักผมให้มันมี ยายเราว่าสบายใช่ไหมเราอยากกินผักผม
เยอะมากเลย
เบ้บานี่
เยอะมากเต็มคาราเบลเลย
เบ้บานี่
นี่แหละครับชีวิต คนอิสานบ้านเฮา
ไปไป ไปได้ไป
อยู่บ้านทางอีสานเฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายจังซี่ล่ะ
อ่าวิถีชีวิต
ครับวิถีชีวิตอิสานบ้านเฮาหาอยู่หากินกัน
สารเนาะ ไปไปไป ไปไปไป
ผู้เฮ็ดไร่ก็ไปแต่ไร่ละตื่นเช้ามาก็เข้าไร่
แมน
<laughs> ผู้เลี้ยงควายก็จังซี่แล้วนี่ครับ
เวียดอ้อย เวียดอ้อยกับไปจะให้อ้อย
ครับ แม่น จักมีหยังเฮ็ดเด้จนได้ถามกันว่าไปเฮ็ดอิหยังซุมื้อมันบ่แล้วเป็นติจนได้ว่าเด้
มันได้เลี้ยงมาแล้วก็เลี้ยงไปช่วงมันเป็นค่ามันแม่นอยู่แล้ว
ครับแม่นยามมันเป็นค่าเฮาก็พอได้มี
ขายแน่อยู่ก็
นั่นน่ะนี่อยู่ครับ
ก็ได้ขายหลาย
ก็พอได้ใช้ใน บ้านเฮานี่ล่ะเนาะ
ช่วงนั้นมันตัวละห้าหกหมื่นได้สบายสบาย
โอ้ย ครับผู้ส่งลูกเรียนจบปริญญาย้อนอยู่เด้
ไม่ได้ตัวเนาะ ไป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  ไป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  เออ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  ไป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 
เหยียบเสียกเจ้าของ
ไปไปเดี๋ยวเชื่อเจ้าของไปไป ไม่ตามไม่เจ็บ
หาไม้หาฟืนเนาะตา
ไปไปไป ชีวิตคนอีสาน
ครับนี่แหละอยู่ทางบ้านนอกอีสานเฮาเป็นซี่ละ ทางกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ บ้านทางอื่นได้เลี้ยงคือกันบ่ครับทางกาฬสินธุ์นี่
กาฬสินธุ์ทางตำบลหัวนาคำไปละ
<laughs> แม่น
เรื่องหลายอยู่
ครับพ่นหุ่มกองเฟียงแล้ว
ไปไปอย่าไปลากกินเปี้ยงเพิ่น
<laughs> บ่เป็นเฟียงจากขวางว่าติ
เปี้ยงเจ้าของอย่ากินอย่ากินไป
อ๋อไปหุ่มห่านเฟียงเพิ่นแล้วพุ่น <laughs> เพิ่นเพิ่นบ่จับควายเด้อว่าที่มันจับเจ้าของพี่ <laughs> เอาละครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ